เก็บกระเป๋าทีนี่แบบ ให้นั่งให้ไหม
ไม่ต้องเลยพี่อ่ะ
ครบยัง
ไอ้ตา
เก็บครบยัง ถามดู
อดแล้ว
เดี๋ยวกลัวแบบ นี่ไง จะไปโอเปร่าแต่ว่าเราเหลือเวลาอีก สี่ชั่วโมง วันนี้อากาศดีมาก
ตา ตาอยากหลับมากเลยเราแต่ไม่ได้
เฮ้ยแต่อากาศดีเว้ย นาราฮาสึ
แบบนี้ก็
วันนี้คือดีมากเลยนะ
แฟนยังบอกเลยว่าเสียดายแทนพวกเกลเมื่อวานอ่ะก็ไม่หนาวมากแล้วนะ
เออ ไม่ไม่หนาว
ก็อยากจะรู้ โอ้ยฉันร้อนว่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมพี่ต้องอยู่ถึงหน้าร้อน ไม่จะเจอความร้อนของจริง
ร้อนแบบเหมือนกำลังเป็นหมูแดดเดียว
คือแต่ว่าไม่มีเสื้อหน้าร้อนเลยอ่ะ ทุกคนโอนมา
ทำไมน้ำเป็นขาวๆวะ ขี้นกเหรอ
มันเป็นอ่างน้ำสำหรับนกอาบน้ำมั้ง อาจจะเป็น หิมะก็ได้แล้วมัน ฉันไว้ขี้นก
ฉันก็ว่าขี้นก
เนี่ยกับแอนเห็นยับยิบยับตรงนี้เออ
อ๋อ เลือกก่อนเลย เรามาอยู่ร้านชาไข่มุกอีกร้านหนึ่งแล้วนะจ๊ะ อืม ร้านนี้ขายซูชิด้วย อืม ต้มยำซุป อ๋อ ขายอาหารไทยด้วยอ่ะ แล้วก็มีซูชิงซูชิ ม
เอาไทยีนี่แหละ
จัสมินพี่จะเอามาชะ
ไหนวะมาชา
เฮ้ยร้านนี้ขายถูกด้วยวะ
เออ เขา
อันนี้คืออะไรอ่ะ ทู
extra สตูก็ extra แสดงว่า
อันนี้ก็แล้วกัน จึ๊บ หรือมารวมในนี้ไปแล้ว อ่ะ กดเลย อันนี้ปะ
อืม เสียเปล่า
แป๊บนึง
โอ้ยพี่ตุ้มมันจะได้ไข่มุกอีกแล้วหนูไม่ได้อีกแล้วว่ะ
ก็ไอไม่เอาตัวปิท่า
ขอให้พี่นัทไปพี่นัทอ่ะหนูให้หนูรู้สั่งมา
ไอ คนรวยจริง มันสั่งผิดเว้ย
หนูอยากได้ไข่มุกหนูได้เยลลี่
สั่งตะแก้วใหญ่ใช่ไหมก็
อุ้ย
ก็ไอบอกจะเอาเยลลี่อ่ะ
จริง
โอ้โห ดู
แม่บอกว่าหิมะตกทั้งวันเลย
ห้องน้ำสถานจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่
อยากกิน
เบอร์เกอร์คิงเนาะ
อยากกินอันนั้นจัง chili cheese อะที่มันมีเอ่อเหมือนนักเก็ตแต่ว่ามีชีสกับ chili อะข้างใน
ทำไมไม่สั่งละจ๊ะ
ไม่เห็นไงไม่เห็นว่ามันมี
ก็อยู่ในจอไง
ก็เห็นอยู่ในจอเนี่ย
ในจอนั้นก็มี
ไม่เห็นอะมันกินไม่
รอคิววนไป
รีบด้วยแหละ กินง่าย
ครึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ บ่ายสามห้าสิบแปดแล้ว พอดีเลยอ่ะ อันเนี้ยเสร็จ
ๆอืม
แล้วก็ไปหา ทางขึ้นรถไฟ
ตัวที่
นั่งคุยกับเพื่อนจนคอแห้ง
ปวดท้องจน
จนจนแดดที่มัน
อั้นไม่ไหวแล้ว
จนแดดที่มันเคยสาดใส่เราอ่ะ กลายเป็นร่มอ่ะ
เออต้องเปลี่ยนที่
เออ
อยากคุยอยากคุยต่ออยู่นะแต่แบบ
เรื่องเล่า
อยากเข้าห้องน้ำปวดท้องฉี่
ให้เขาไป แวะเอสเปรสโซ่เฮาส์ซื้อกาแฟกินนะคะทุกคน เป็นร้านประจำของเราที่สวีเดนมีแบบทั่วทีปทั่วแดนเลยร้านนี้ จ้าขึ้นรถแล้วจ้า มาบนรถไฟแล้วเรียบร้อย รอกาแฟตั้งนาน รถเหมือนขามาเดี้ย ดูจากหน้าต่างไว้ก่อน กลับบ้านแล้วนะ Norway
เรารอดอยู่นะ
เออ Norway home เรารอดจ้า คิดถึงบ้านมากเลยอะ
Ja, då säger vi god eftermiddag och varmt välkomna ombord på S J:s Intercitytåg.
อาหารก่อนกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทริป Norway Home เราต้องรอด <laughs> ก็ถือว่ารอดนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ การเดินทางไปเที่ยว ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้นะคะ ที่ไปเที่ยวกับน้องไอหรือว่าไปกับเพื่อนสองคน แล้วก็ไปแบบต่างประเทศต่างเมืองด้วย ไปเจอเพื่อนที่นอร์เวย์สนุกมาก แล้วก็ได้ทำกิจกรรมนึกว่าจะไม่ทำอะไรแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ plan อะไรเลย อันนี้ก็เป็นภาพเก็บตกเอามาฝากเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูที่ อินสตาแกรม ของกีตาร์ได้เหมือนกัน รอดูนะคะว่าจะมีทริปไปเที่ยวไหนอีกหรือเปล่าเนาะ ก็ตอนนี้กลับไปทำงานเข้าสู่โหมดปกตินะคะ เข้าสู่โหมดเดิมก็คือทำงานหาเงินไปเที่ยวนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะ สามวันสองคืน ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม vlog ต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กีตาร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ทริปหน้านะไอซ์
นาคอสิตอ่ะ บ๊ายบาย
<laughs> ปิดคลิปตรงนี้แหละ บ๊ายบาย